ครับผมวันนี้นะครับก็จะขออนุญาตมาสัมภาษณ์บอสเพชรนะครับ ซึ่ง เป็นผู้จัดการทีมสโมสรสายมิตรกบินยูไนเต็ดนะครับทราบข่าวว่าปีนี้เป็นปีแรกที่บอสเพชรขึ้นมาทำหน้าที่เลยเหรอครับผม
ค่ะปีนี้ก็มารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของสโมสรนะคะ
อ๋อ
ก็มารับแทนพี่เบนซ์แล้วพี่เบนซ์ก็ขึ้นเป็นประธานสโมสร
อ๋อครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้ว ปีเนี่ยครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในด้านใดๆบ้างครับผมสำหรับสโมสรนะ
เออ หลักๆเลยนะคะก็คือตัวผู้เล่นที่เราได้อย่างที่เห็นเนาะเราก็จะมี big name เข้ามาอยู่สองคนก็คือมีจตุรงค์กับพิชิต ซึ่ง
อันนี้เป็นอดีตทีมชาติเลยใช่ไหมครับผม
อดีตทีมชาติแล้วก็อดีต Thaileague ค่ะแล้วโชคดีว่าเขา
อ๋อ
เป็นคนปราจีนโดยกำเนิดทั้งสองคน
อืม ทั้งสองคนเลยนะครับ
ใช่เขาก็เลยกลับมาเล่นช่วยทีมบ้านเกิด ซึ่งก็เป็นข้อดีของเราทั้ง ฐานแฟนบอลที่เพิ่มมากขึ้นบวกกับ ลูกเกมที่ก็คงจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเขาจูนกันติดใช่
เด็กๆก็ได้เรียนรู้จากรุ่นพี่ทั้งสองคน่นี้ด้วยนะครับผม
ใช ใช่เพราะใช่ค่ะเพราะเราได้ดัน
ครับ
academy ขึ้นมาอยู่ประมาณ7-8คนนะคะ
อ๋อ
ก็ขึ้นมาเรียนรู้กับพี่ๆเขา
ครับผม
ใช่
แล้วส่วนตัวของบอสเพชรนะครับผม ซึ่งเห็นแบบนี้ก็คือเป็นสุภาพสตรีนะครับผมแล้วมารับหน้าที่กีฬาที่เป็นผู้ชายนะไม่ทราบว่า ใช้วิธีการศึกษาจากช่องทางใดหรือปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมครับ
อืมโดยพื้นฐานก็คือที่บ้านชอบฟุตบอลกันมาตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็
โอ้
มีพี่ชายเริ่มจากคุณลุงที่เป็นประธานสโมสรที่เสียไป
อ่ะ อ๋อครับผม
ประธานกิจนะคะแล้วก็
ครับ
จากพี่เบนซ์ประธานบิ๊กเบนซ์เนาะแล้วก็โดยพื้นฐานก็คือทำ academy มาอยู่แล้วตั้งแต่แรก
โอ้
ค่ะทำ academy สายมิตรกบินยูไนเต็ดมาตั้งแต่แรก
ก็เหมือนเราฝึกปรือมาตั้งแต่ช่วงนั้นเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คอยปรึกษาพวกทีมงานโค้ช
นะครับครับ
แล้วก็ปรึกษาสโมสรต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับเรา
โอ้
ก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้อะค่ะศึกษาไปเรื่อยๆ
ครับนั้นขออีกคำถามหนึ่งนะครับเป้าหมายของซีซั่นนี้ครับ
ใช่ เป้าหมายเราก็ตั้งเป้าไว้ที่ ไปแชมเปี้ยนลีก
อิตาลี
นะคะใช่ค่ะก็คือที่หนึ่งที่สองของโซนก็จะไปแชมเปี้ยนลีก
นะครับ โซน อ่า
เป้าหมายที่เราตั้งไว้
ครับ
นะคะใช่
ครับผมก็
ก็หวังว่าจะบรรลุเป้าหมายเพราะจะเป็นปีแรกเป็นปีประวัติศาสตร์ที่ถ้าได้ไปก็จะเป็นครั้งแรกของกบินยูไนเต็ดที่ได้ไปแชมเปี้ยนลีก
อืม ครับผมก็
ใช่
ขอให้สมความตั้งใจนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณบอสเพชรมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ